เป็นโควิดกักตัวอยู่ที่บ้าน ถ้าคุณยังสูบบุหรี่ก็แปลว่าคุณก็พาเชื้อโรคไปให้กับคนใกล้ชิดของคุณนะคะ ในคนที่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีโควิดด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือมันจะแพร่กระจายนะคะ ไปให้กับคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญในตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีสุขภาพที่แย่ลง เราได้มีส่วนในการดูแลคนไข้โควิดที่ยังคงสูบบุหรี่ เราพบว่าเมื่อเขายังคงสูบบุหรี่เนี่ย ตอนที่เขาอยู่ที่บ้าน เช่นการกักตัวที่บ้านเนี่ย ปรากฏว่าทำให้อาการโรคเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหายยากมีบางรายเนี่ยพอเลิกปุ๊บอาการดีขึ้นนะคะ แต่พอเลิกได้ระยะหนึ่งอาการโควิดดีขึ้นปุ๊บกลับไปสู่ปรากฏอาการแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ในยุคของโควิดเนี่ยนะคะ เราควรจะเลิกบุหรี่อ่ะ ถ้าใครสูบบุหรี่ก็เรียกว่ายิ่งตอกย้ำทำให้ภาวะโรคของเราแย่ลง แล้วยังทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโควิดเนี่ยไปสู่คนใกล้ชิดอีกค่ะถ้าคุณยังคงสูบบุหรี่อยู่แปลว่าคุณก็เอาสิ่งเลวร้ายเนี่ยเข้าสู่ปอดตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยอาการจะไม่ดีเลยค่ะนะคะ โอกาสหายก็จะยากนะคะ เพราะฉะนั้นการเลิกบุหรี่จึงมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ คือปกติผู้ป่วยถ้าเขียวเขาจะยังไม่มีอาการ แต่ถ้าเขาสูบบุหรี่เนี่ยบางทีเขาอาจจะมีอาการ เช่นเขาไอ แล้วก็คนที่ไออยู่แล้ว ถ้าเขาสูบบุหรี่เขาก็จะไอมากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะคนไข้ที่อยู่ในระดับสีแดงเนี่ยค่ะ สิ่งที่เรากลัวก็คือเขาจะมีอาการหอบเหนื่อยแน่นหน้าอกนะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็คือค่าความเข้มข้นของออกซิเจนเนี่ยก็จะต่ำลงมาก เพราะฉะนั้นในคนที่สูบบุหรี่แล้วมาปรากฏว่าอยู่ในระยะสีแดงเนี่ยก็เสี่ยงกับการเสียชีวิตมากๆเลยนะคะ ถ้าเขายังคงสูบบุหรี่อยู่อะค่ะ พอดีอาจารย์มีโอกาสได้ดูคนไข้ที่เขาอยู่ในช่วงเขาเรียกว่ากักตัวนะคะ เป็นคนไข้โควิดที่กักตัว แล้วก็เขาสูบบุหรี่ด้วย พอเราแนะนำไปเนี่ยก็พบว่าอาการเนี่ยพอเขาเลิกบุหรี่เนี่ยอาการเขาก็ดีขึ้นเร็ว แล้วก็เรียกว่าหายกลับมาเป็นปกติ แต่ด้วยความที่การเลิกบุหรี่เนี่ยบางท่านก็คิดว่า มันเลิกยาก ก็เลยทำให้กลับไปสูบซ้ำนะคะ เราก็พบว่าการไปสูบซ้ำของคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยทำให้อาการเนี่ยเขากลับมาเนาะ เช่นอาการไอ อาการเหนื่อยหอบ ก็แปลว่าแทนที่จะหายจากโควิดได้เด็ดขาดนะคะ ก็กลับกลายเป็นว่าอาการแย่ลงนะคะ เพราะว่าตัวเองกลับมาสูบบุหรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราติดโควิดเนี่ย มันอาจจะเป็นวิกฤตสำหรับเรานะคะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่สำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ถาวร ก็อยากบอกกับคนที่ติดบุหรี่อะค่ะ ว่าตรงนี้ค่ะเป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ คุณน่าจะเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาดนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณเองค่ะ การเลิกบุหรี่เป็นสิ่งที่ดีอันนึงจริงๆนะคะ ว่าเลิกตรงจุดไหนก็ได้ประโยชน์กับคนเลิก ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนที่คุณตัดสินใจนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจเนี่ยทำให้คุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ จะบอกว่าควันบุหรี่มันพาเชื้อไปด้วย เพราะว่าถ้าเขาสูบบุหรี่ สมมติเขากักตัวก็จริง หรือว่าบ้านบางบ้านเนี่ย ไม่สามารถแยกห้องได้ แยกได้แค่มุมอะนะคะ บางมุมของบ้านเนี่ย แต่ควันบุหรี่อะมันไม่แยกนะคะ พอเราสูบปุ๊บมันก็ไปหาอีกคนหนึ่งนะคะ เชื้อมันก็ไปด้วยกัน คือช่วงโควิดเนี่ยใช่อยู่ที่เรามาหากันไม่ได้เนาะ มันก็เป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะ แต่โควิดก็สอนให้เรารู้ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เราเรียกว่า new normal นะคะ new normal ปัจจุบันก็คือระบบโปรแกรมต่างๆนะคะ หรือเราเรียกว่าระบบทางไกลนะคะ เป็นระบบหนึ่งที่ช่วยทำให้การดูแลผู้ป่วยหรือการดูแลสุขภาพของแต่ละท่านนะคะ ยังสามารถเกิดได้นะคะ พอดีเภสัชกรเนี่ยได้ทำเรื่องของเภสัชกรรมทางไกลนะคะ เพื่อการควบคุมยาสูบนะคะ ก็คือเรามีแพลตฟอร์มที่สามารถดูแลท่านทางไกลได้ อย่างกรณีในคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดอะค่ะ เราให้บริการดูแลเขาในคนที่กักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็สอดแทรกเข้าไปในเรื่องของการสอบถามเรื่องการสูบบุหรี่ด้วยค่ะ ถ้าเกิดเขายังคงสูบบุหรี่อยู่ เราก็ให้บริการเลิกบุหรี่ทางไกลนี่แหละค่ะนะคะ อันนี้เป็นทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยนะคะ ยังไงก็ตามเรายังสามารถดูแลคุณได้นะคะ เภสัชกรยังคงให้บริการกับคนที่อยากเลิกบุหรี่ได้เสมอนะคะ ก็ถ้าสนใจมาปกติเราจะมี QR code นะคะ สามารถที่จะให้ทุกคนแอดเข้ามา แล้วเภสัชกรก็จะดูแลต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างถาวรนะคะ ใครที่เลิกไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เราก็อาจจะมียาช่วยพร้อมกับการให้คำแนะนำที่ดีๆ การให้กำลังใจนะคะ จากทีมสุขภาพนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะนะคะ ติดตามไปจน6เดือนนะคะ เบื่อกันไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับในสถานการณ์โควิดนี่นะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าการสื่อสารเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถเจอกันได้นะคะ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราจะต้องเกิดการปรับตัวนะคะ ในเครือข่ายวิชาชีพเภสัชเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพและควบคุมยาสูบเนี่ยนะคะ เราก็เลยปรับเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นระบบทางไกลนะคะ ในระบบทางไกลเนี่ยนะคะ เรามี QR ให้คนไข้สแกนเข้ามา เพื่อที่เขาจะได้อยู่ในความดูแลของเราในเรื่องของการให้บริการเลิกบุหรี่นะคะ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเราได้ตั้งแต่ทาง LINE นะคะ ทางวิดีโอคอลหรือแม้กระทั่งทางแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเภสัชกรรมทางไกลนะคะ ซึ่งในเภสัชกรรมทางไกลเนี่ยค่ะ เราจะเห็นหน้าเห็นตาคนไข้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีเวลาคุยกับเขาอย่างเต็มที่นะคะ ในวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าน้องเภสัชที่อยู่ในทีมนะคะ เป็นทั้งเภสัชกรร้านยา เป็นเภสัชกรโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งทั้งทีมเนี่ยเราขอเรียกว่าเป็นเภสัชอาสาพาเลิกบุหรี่นะคะ ในทีมเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลนะคะ ผู้ที่อยากเลิกบุหรี่นะคะ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเขาสามารถเลิกได้อย่างน้อยก็คือ6เดือนนะคะ เป็นลักษณะการต่อเนื่องเลย เคสไหนที่จำเป็นต้องได้ยานะคะ ทางเภสัชกรเนี่ยก็จะมีการเตรียมยาไปให้ เช่น การให้ยาเนี่ยไปอยู่ที่ร้านยาใกล้บ้านของเขานะคะ แล้วเขาสามารถจะรับยากับเภสัชกรใกล้บ้านได้นะคะ เป็นลักษณะที่เราให้บริการถึงที่นะคะ บริการให้เราอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในโปรแกรมการ เภสัชกรรมทางไกลเนี่ยค่ะ ท่านก็จะสามารถสะดวก เพราะว่ามันจะอยู่ในมือถือของท่านนะคะ ท่านสามารถกดนะคะ เลือกเภสัชกรที่ท่านจะรับบริการได้ แล้วเราก็จะเจอหน้ากันนะคะ เหมือนในโปรแกรมทางไกลอะค่ะ สามารถที่จะให้บริการได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ไม่เจอหน้าก็ยังคงให้บริการได้นะคะ แล้วที่สำคัญคุณภาพของการให้บริการของเราเนี่ยก็สามารถดูแลจนท่านประสบความสำเร็จในการที่ท่านจะเลิกบุหรี่ได้อย่างถาวรนะคะ เพราะอันนี้ก็คือเป็นพันธกิจที่สำคัญนะคะของเครือข่ายวิชาชีพค่ะ คุณสมบัติคืออยากเลิกค่ะ <laughs> นะคะอันนึงขออย่างเดียวก็คือ เวลาการให้บริการเนี่ยนะคะใครอยากเลิกเราดูแลได้เต็มที่เลยค่ะแต่ต้องบอกว่าถ้าท่านไม่ได้อยากเลิกเนี่ยเราก็ไม่อยากฝืนใจท่านนะคะแต่เรา อยากให้ท่านเลิกนะเอาจริงๆก็คือเราอยากให้ท่านเลิกมากๆเพราะว่าเรารู้สึกถึงคุณค่าของการที่ท่านเลิกบุหรี่แล้วเนี่ยทำให้ชีวิต ของคนที่เลิกบุหรี่เนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้อนาคตใหม่ของตัวเองนะคะคุณจะได้สุขภาพใหม่ของตัวเองนะคะแล้วคุณก็จะไกลจากโควิดค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลยค่ะนะคะต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสสสนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะสสสเนี่ยต้องการให้คนไทยทุกคนนะคะมีสุขภาพดีนะคะอันนี้คือพันธกิจหลักที่สำคัญของพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่ากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแม้กระทั่งยาที่เราให้ท่านในการเลิกบุหรี่นะคะแต่ยาเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเลือกให้ท่านได้ทุกตัวนะคะเราก็ต้องเอายาที่เรียกว่าคุณภาพดีแล้วก็ราคาเนี่ยเหมาะสมนะคะในการที่จะให้บริการท่านนะคะ ก็ทุกท่านสแกนเข้ามาได้เลยมีเภสัชกรในทีมเนี่ยมากมายค่ะนะคะเป็นร้อยเลยค่ะซึ่งพร้อมจะให้บริการแล้วแต่ว่าช่วงเวลาที่ว่างของท่านซึ่งเรียกว่าต้องเป็นเวลาที่เราตรงกันนะคะเภสัชว่างท่านว่างนะคะเราก็จะสามารถที่จะดูแลท่านได้อย่างต่อเนื่องค่ะ คือมาตรการพิเศษเนี่ยถ้าในยุคโควิดนะคะจริงๆก็ถ้าอันนี้ฝันละกันเนาะ <laughs> ว่าอยากให้เป็นแต่ถ้าเป็นได้ก็เป็นฝันที่ดีมากๆนะคะ จริงๆการขอความร่วมมือหรือการทำให้คนที่สูบบุหรี่อะค่ะหยุดสูบบุหรี่ในช่วงโควิดเนี่ย น่าจะเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยนะคะมันลดน้อยลงมันคล้ายๆเราทำDMTT อะค่ะเช่น <laughs> นะคะก็คือ1 social distancing ไหมคะนะเรามีการเว้นระยะห่างนะคะมีเรื่องของการใส่แมสนะคะมีเรื่องของ การล้างมือนะคะนะหนึ่งในนั้นอยากให้มีอันหนึ่งก็คือให้เลิกบุหรี่ค่ะนะคะถ้าเป็นนโยบายในเชิงเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็อยากให้ใส่เข้าไปเลยว่า คนที่สูบบุหรี่ควรจะต้องเลิกบุหรี่นะคะเพื่อไม่ให้ เกิดการระบาดหรือการนำพาเชื้อนะคะไปสู่คนอื่นให้มันมากขึ้นไปกว่านี้ค่ะ
<laughs>